เกล็ดพิฆาตเกล็ดเหน็บหนุนพลัง ครับอยู่ตรงไหน ตามไปดู ทำไมเกล็ดเด็ด ถึงเป็นเกล็ดหนุนพลังได้ ไปเสริมพลังให้เกล็ดต่างๆที่มีอานุภาพอยู่แล้ว ทำให้มีอานุภาพร้ายแรงยิ่งขึ้น เพิ่มพลังมาช่วยหนุนเป็นทับหลัง เกล็ดเหน็บที่ขึ้นระหว่างใต้เดือย ดิ่งลงมาถึง เกล็ดข้างล่างโคนพับนิ้วกลางนะครับใต้เดือยใต้เดือยนะฮะ นะตรงโคนล่างตรงนิ้วพับนะครับ จูระหว่างร่อง ร่องเกล็ดนะครับที่ไต่ลงมาเป็นเกล็ดใหญ่ที่ลงเรียงลงมานิ้วกลางนะครับจะเหน็บตรงไหนก็ได้ขอให้อยู่ ข้างล่างเดือยยัน ถึงข้างล่างเรียกเกล็ดเหน็บหนุนพลัง ทำให้เกล็ดเสือซ่อนเล็บมีพลังมากขึ้นนะครับ แล้วทำให้ขุนแผนสะกดทัพนะมีพลังร้ายกาจ นะครับมีฤทธิ์เดชมากขึ้น และเกล็ดจากนารายณ์ที่ขึ้นตำแหน่งไหนก็ได้ที่แตกทุกนิ้วนะครับเรียกเกล็ดจากนารายณ์มีพิษสงอานุภาพร้ายแรงยิ่งขึ้น นะครับ เกล็ดนี้เกล็ดหนุนพลังนะครับเกล็ดเหน็บหนุนพลัง จะขึ้นตรงไหนก็ได้ตรงใต้เดือยนะฮะตรงใต้เดือยนะครับระหว่างใต้เดือยถึงโคนพับนิ้วนะครับ แต่ถ้า เกล็ดเหน็บขึ้นระหว่างใต้เดือยถึงโคนพับนิ้ว แต่ไม่มีเกล็ดพิฆาตตามนิ้วกลางเลยแม้แต่เกล็ดเดียว แม้แต่เกล็ดเดียวนะครับ ก็จะเป็นเกล็ดเหน็บธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ถ้ามีข้างเดียวเป็นเกล็ดบอด ถ้าเป็นสองข้างก็จะเป็นเกล็ดที่ตีหักตีโค่นนะครับ แล้วมีฤทธิ์เดชอย่างไรลักษณะอย่างไร ไปดูกันครับ เกล็ดพิฆาตเกล็ดเหน็บหนุนพลังเกล็ดเหน็บจะขึ้นในตำแหน่งที่เกล็ดกลางแข้งระหว่างจากเดือยลงมาถึงข้อพับโคนนิ้วกลาง จะเป็นเกล็ดพิฆาตเหน็บหนุนพลังได้ต่อเมื่อบริเวณนิ้วกลางต้องมีเกล็ดพิฆาตเกิดขึ้นด้วยเช่นเสือซ่อนเล็บขุนแผนสะกดทัพจักรนารายณ์ ถ้ามีเสือซ่อนเล็บก็หนุนพลังให้เสือซ่อนเล็บมีอิทธิฤทธิ์เพิ่มขึ้นถ้ามีขุนแผนสะกดทัพก็จะมีพลังหนุนที่มาเติมให้ขุนแผนสะกดทัพทำหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพถ้ามีจักรนารายณ์ก็จะทำให้อาวุธของจักรนารายณ์มีอานุภาพร้ายแรงยิ่งขึ้นทวีคูณ หรือบริเวณนิ้วกลางมีเหน็บที่ไม่ใช่ในตำแหน่งเกล็ดพิฆาต เกล็ดเหน็บหนุนพลังก็จะมาเสริมมาหนุนให้เกล็ดเหน็บนั้นจากจะเป็นเหน็บนิ้วกลางธรรมดาธรรมดาก็จะมีฤทธิ์เดชมากขึ้นเป็นทีวีคูณนะครับ แต่ถ้าบริเวณนิ้วกลางไม่มีเหน็บไม่มีเกล็ดพิฆาตอะไรเลย จากเป็นเกล็ดเหน็บหนุนพลังก็จะเป็นเกล็ดเหน็บธรรมดาธรรมดาที่ไม่สามารถจะช่วยเสริมช่วยใครได้ ก็เป็นเกล็ดเหน็บหรือเกล็ดบอดแต่ถ้าเหน็บทั้งสองข้าง ตำแหน่งเดียวกัน ก็จะเป็นเกล็ดเหน็บที่ตีหักตีโค่นแต่ถ้ามีอยู่ข้างเดียวแต่มีปลายงอนยาวมาข้างหลังผ่านตาดำก็จะแก้เคล็ดเกล็ดตาบอดได้เช่นกัน ตำราไก่ชนที่คนรุ่นเก่ามาเล่ามาบอกก็จะเป็นศาสตร์ไก่ชนที่ถูกบันทึกเอาไว้ในคำบอกเล่าตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นผมจึงมีส่วนที่ได้รับความรู้นั้นมาก็จะมาถ่ายทอดตำราไก่ชนไทยที่มีมานานมาเล่าสู่กันฟัง และให้เป็นกรณีศึกษาเรียนรู้ต่อไปคนที่มาดูเท่ากับรับรู้ เรื่องไก่ชน แล้วช่วยสืบสานต่อๆกันไปอย่าให้สูญหาย ขอบคุณครับตำราไก่ชนไทยโดยอ.ชัย ไผ่ตันสมุนไพรไก่ชน